ไปเลยเขาไม่สน
แต่ใจตัวเองไม่รู้ว่าเมื่อไร ทำไมเปลี่ยนไปเมื่อพบเธอ ทำไมใจฉันมันชอบจะเพ้อ แอบคิดถึงเธอข้างเดียว ที่เธอเธอ นั้นใจเริ่มสั่น ทำไมตัวฉันต้องหวั่นไหว ตาคนนั้นช่างมีความหมาย ให้ฉันคิดไป ต่างๆ แต่ที่ฉันใช้ใช้ เธอใช่ใช่ ก็ไม่เคยเผยความในใจ ก็ไม่รู้ว่ารักแต่ไม่เคยคิดไว้ ว่าจะรู้ตัว ว่ามีเธออยู่เต็มหัวใจ
อาจจะดูเหมือนทำตัวเฉยๆไม่เคยแสดงออกเพราะเราไม่คุ้นเคยแต่เพียงแววตามันอธิบายได้เลยจะต้องเปิดเผยความรู้สึกอยู่ข้างในแอบชอบมานานจะไม่เฉลยได้ไงฉันกับเธอเธอกับฉัน คงเป็นไปได้แค่เพียงในฝันเท่านั้น <laughs> ไม่แน่อาจเป็นไปได้สักวัน
มีใครคนหนึ่งเธอรู้บ้างหรือเปล่าเป็นคนที่ดูไม่สำคัญ ไม่รู้ว่าใครคนนั้น แอบคิดถึงเธอมานาน ฉันเฉยเฉย ที่เธอเฉยเฉย เคยเคยความในใจ ก็ไม่รู้ว่ารักแต่ไม่เคยคิดไว้ ว่าจะรู้ตัว ก็มีเธออยู่ในหัวใจ ฉันเฉยเฉย ที่เธอเฉยเฉย ก็ไม่รู้ใจเธอคิดอะไร ก็ไม่รู้ว่ารัก แต่ไม่เคยคิดไว้ ว่าจะรู้ตัว
ว่าจะรู้ตัว ว่ามีเธออยู่เต็มหัวใจ ขอบคุณครับ
ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจติ๊กนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมากเลยนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะก็เออ วันนี้เรามีข่าว
มา
ข่าวดีจะมาบอก
รักเหมือนกันนะครับรักเหมือนกัน
วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกทุกๆคนค่ะ
ใช่ครับเรามีข่าวครับ
คือความในใจของเรา
ใช่ใช่
ว่า
เรา
เราสองคนเป็นประกาศเลย
เป็น
เป็น
เพื่อนกัน
เพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ
ใช่ครับเพราะผมเป็นคนไม่มีสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็
อ่ะ
ต่อไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ แต่ ไม่ใช่เพราะเรามาสนุกไม่ได้นะครับใครอยากเห็นท่าเต้นของติ๊กมั่งครับ
เราบอกว่าเราจะไม่เล่นสคริปต์นี้ไม่ใช่หรอ
อุ้ย ถ้าอยากได้ยินเสียงถ้าอยากได้ยินขอเสียงนะครับถ้าอยากเห็น เร็ว มาเลยติ๊ก ติ๊กสู้สู้ติ๊กสู้ตาย จบแล้วครับ
โอ้ยใครอยากเห็นบูเต้นท่าแบบแปลกๆบ้างคะ มีเยอะเลย
ทำไม่เป็นอ่ะ
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
รู้ รู้ด้วย
เอาดี โอ้ยพอแล้ว ก็
อ่ะงั้นมาซีรีส์กันมา
พบ ต่อคนต่อไป
เจอคนต่อไปดีกว่าครับก็
ใครคะ
ช่วงนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นนักร้อง import นะครับ
มาจาก
จากประเทศอะไรเกาหลีครับ
เกาหลี วงเลน
วงเลน
เอ
ขี้เลนนะครับ
ไม่ใช่วู
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เลน
อ้าว
ไม่ใช่
โอเคโอเค
เขาคือว่าหน้าตาพี่เขาเหมือนแบบว่าไปทางแบบเกาหลีเกาหลีอะค่ะ
เขาเหมือนเกาหลีนะครับเขาหล่อเหมือนเกาหลีอ๋อ
ค่ะหล่อแบบว่าเกาหลี fever หล่อจริงๆค่ะน่ารักจริงๆค่ะพี่บอมเบย์ค่ะ
ครับขอเสียงให้บอมเบย์ครับ
พี่บอมเบย์ค่ะ